อันนี้เป็นเครื่องอะไรเนี่ย
นี่เครื่องควบคุมอุณหภูมิความชื้นภายในโรงเห็ดด้วยระบบ IoT ครับ แล้วก็ระบบ PLC ครับ อันนี้ภายในโรงเห็ด
ชุดเครื่องอะไรนะอีกที
จะเป็นเครื่องชุดควบคุมอุณหภูมิความชื้น
อือฮึ
ด้วยระบบ PLC แล้วก็เป็นระบบ
อือฮึ
IoT ด้วยครับ เป็น2เครื่อง
อืมเอาแนะนำหน่อย
ครับเครื่อง
เป็นไง
IoT ครับ จะเป็นเครื่องที่ใช้กับเกษตรกร
อือฮึ
ผ่านจะเชื่อมต่อผ่านระบบ Wi-Fi ครับผม ซึ่งราคาประมาณ 7,000 แล้วก็ใช้งานง่าย ครับ แล้วเราก็ได้พัฒนามาเป็นชุดควบคุมตัวนี้ด้วย PLC
อือฮึ
แต่ว่าตัวเนี้ย เมื่อต้นทุนมันสูง แล้วก็เป็นควบคุมแบบ มีฮาร์ดแวร์มาอยู่แล้ว
อือฮึ
เขาก็เลยให้พัฒนาอีกมาเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่เราเขียนขึ้นมาเองคือตัวนี้ครับ
อืม อื มไล่
ควบคุมด้วยหน้าจอ HDMI แล้วก็ ด้วยระบบปฏิบัติการ FX3U
อือฮึ
ในการเขียน ladder เข้าไป เพื่อให้ควบคุมอุณหภูมิความชื้น ในการทำงานของเขาก็คือเมื่อ อุณหภูมิถึงที่เราตั้งไว้ค่า min ค่า max เขาก็จะทำงานอัตโนมัติเพื่อควบคุมอุณหภูมิความชื้น
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ส่วนทำไมเราถึงทำแบบนี้ขึ้นมา เพราะว่าผมไปดูในโรงเพาะปลูกเพาะเห็ด
อือฮึ
เขาจะควบคุมอุณหภูมิแบบว่าใช้ระบบน้ำวน แล้วก็ใช้พัดลมเปิดตลอด
อืม
24 ชั่วโมง เชื่อ มันเปลืองงบประมาณแล้วก็เปลืองค่าไฟ เขาบอกว่าโรงหนึ่ง10 คูณ 4จะใช้ค่าไฟอยู่ที่ รวมค่าไฟค่าน้ำอยู่ที่10,000
อืม
แต่ของเราถ้าเกิดเอาไปมันอยู่ที่โหลดด้วยนะครับ ว่าพัดลมหรือว่าปั๊มน้ำแต่ของเราถ้าเกิดเอาไปใช้ก็จะตกอยู่ประมาณที่
อือฮึ
4,000 ถึง 5,000 ก็ลดลงเยอะครับ
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ทำงาน 24 ชั่วโมง มันจะทำงานเมื่ออุณหภูมิความชื้นไม่ถึง
ใช่ อ๋อมันหยุดได้เอง
แล้วเขาก็จะทำงาน ใช่ครับแล้วก็จะมีระบบ Data Logger ในการเก็บข้อมูล แล้วก็มีค่าบวกลบ ค่าบวกลบค่า default ก็คือ เหมือนกับว่าถ้าเกิดในอุตสาหกรรมเขาจะมีเครื่องตรวจเช็คว่าเซนเซอร์ได้ตามมาตรฐานตามอุณหภูมิที่ cal ไว้ไหม ถ้าเกิดไม่ได้ก็อาจจะมาบวกลบ ในค่า default ตรงนี้ใช่ครับ
อื ม
แล้วก็มี Data Logger
อืม
Alarm Alarm ก็คือเมื่อ
อือฮึ
เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเมื่อลูกลอยครับ สมมติอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นถังน้ำ
อือฮึ
เมื่อถังน้ำไม่มีน้ำเข้าหรือว่าน้ำหมดเขาก็จะเตือน alarm ก็จะแจ้งเตือนครับ
อืมเสียงดัง
นี่ครับมาดูการแจ้งเตือนตรงนี้ได้ครับ การแจ้งเตือนของเขาก็จะขึ้นว่า level alarm
อืม
ครับผมก็จะเป็นลูกลอย alarm อันนี้ก็จะเป็น real time ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการเก็บข้อมูล เมื่อเข้ามาเรื่อยๆประมาณนี้ครับ
ดูข้างในได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
อธิบายข้างในให้ดูสักนิดว่ามันเป็นอะไรยังไงอันนี้คือเราจำลองว่าเป็นโรงเห็ด
ใช่ครับ เราจำลองว่าเป็นโรงเห็ด นี่ครับ
มีอะไรบ้างข้างใน
ข้างในก็จะมี หัวฉีดปั๊มน้ำ
อือฮึ
แล้วก็เซ็นเซอร์เราใช้เป็น RS485
อะไรนะ
RS485 ครับ
อ่า
แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ของ RJ11
อือฮึ
เป็นของตัว IoT
ครับ
ใช่ครับเซ็นเซอร์ก็จะมีความคลาดเคลื่อนแตกต่างกันตัวนี้ความคลาดเคลื่อนจะน้อยกว่าตัวนี้
อ่าฮะ
ใช่ครับเพราะว่า มีราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ได้รับมาตรฐานใช่ครับประมาณนี้
อันนั้น
อันนี้ก็พัดลมระบายอากาศออกเพื่อให้รักษาอุณหภูมิ
พัดลม
ใช่ครับ
ข้างในอุณหภูมิที่เหมาะต้องเท่าไหร่
25 องศาครับประมาณ 24 ถึง 25 องศา
24 ถึง 25 องศา
ใช่ครับแล้วก็ความชื้นถึง
ต้องอยู่ประมาณนี้
70 ถึง 80 อยู่ที่ว่าเห็ดแต่ละเห็ดใช้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่เราก็สามารถตั้งค่าได้ที่เครื่องได้เลย
อ่า อ๋อ อ๋อเห็ดแต่ละชนิดไม่เท่ากันนะ
ไม่เท่ากันครับ
อันนี้เห็ดนางฟ้า
ไม่ใช่อันนี้เห็ด ขอนขาว
เห็ดอะไรนะ
เห็ดขอนขาวครับ
คอนขาว
ใช่ครับแล้วก็
เออไม่เคยได้ยินเลย
จะมีนางฟ้าตรงนี้ยังไม่ขึ้นเพิ่งจะเอามา
อ๋อ แล้วคอนขาวเนี่ยมันเป็นเห็ดเอาไว้ ตอนนี้เพิ่งมาใหม่หรือว่าไงมัน เป็นที่นิยมแถวบ้านเราหรือยัง
ก็ ใช่ครับมันเป็นที่นิยมแถวหนองจอกครับเขาจะนิยมเพาะเห็ดพวกนี้กันแล้วก็เห็ดนางฟ้าด้วยแต่ว่ามันยังไม่ขึ้น
อืม อ่า เห็ดนางฟ้าเห็นบ่อย
ใช่ครับ
อ๋อนี่ทีแรกถ้าเธอไม่บอกครูก็เห็ดนางฟ้า
ครับ
เห็ดคอนขาว
มันคล้ายๆกันใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็คือเอาไปผัดแกงทอดเลยปกติทั่วไป
ได้ปกติครับ
อันนี้ใช่ไหมพอเสร็จแล้วเป็นแบบนี้
ใช่ครับอันนี้คือที่เรา
อ๋อมันไม่บานใช่ไหม
เด็ดไม่บานครับ
เออ
ถ้าเป็นเห็ดนางฟ้ามันก็จะบาน
มันก็จะบาน
ใช่
โอเคประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ
แล้วถ้ามีคนสนใจขายซื้ออะไรเนี่ยเราขายยังไงระบบ
ถ้ามีคนสนใจเครื่องนี้ก็รวมโปรแกรมหมดก็ 17,500 บาทใช่ครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้เป็นเกษตรกรที่เขาใช้กันก็จะเป็นประมาณ
17,500บาท
7,500 บาท
อันนี้7,500
7,500 ใช่ครับอันนี้ 17,500
17,000อ๋อแพงระบบมันดีกว่า
ใช่ครับก็แตกต่างกันไป
ก็เลือกใช้เอาเราอยู่แผนกอะไรครับเนี่ย
อยู่ไฟฟ้ากำลังครับ
วิทยาลัย
วิทยาลัยการอาชีพกาญจนาภิเษกหนองจอกครับ
โอเคขอบคุณมาก
ปวส
ขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่จดสิทธิบัตรแล้วนี่
ใช่ครับ
ลงสิทธิบัตร
อันนี้ ร้องไปขอคำขอเฉยๆครับแล้วก็
ยื่นเฉยๆ
ยื่นคำขอ
แต่กว่าจะได้อีกพักหนึ่ง
ใช่ครับ
ตรงนี้มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยใบประกาศ
ได้ของฝากกัน
อ๋อ
อันนี้
โอเคขอบคุณมากขอบคุณอีกครั้ง
ครับ